ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nada Tarot ค่ะ มาดูกันค่ะว่าความรักคนโสดช่วงนี้เป็นไงบ้างนะคะเออคลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับสำหรับคนโสดทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะโสดสถานะแบบไหนก็แล้วแต่นะ แต่ก็คือคุณยังไม่ได้มีแฟนยังไม่ได้แต่งงานนะคะ หรืออยู่ในช่วงคบกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเออเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อ่ะ มาดูพลังงานของคุณกันหน่อยก็ได้นะ คุณคนโสดที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะอ้อลืมค่ะก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตขอบคุณนะคะสำหรับ ไลค์แชร์ Subscribe นะคะ แล้วก็กดปุ่ม Super Thanks รับชมโฆษณาในช่องให้อาจารย์ และคนที่เข้ามาดูดวงส่วนตัว รวมถึงคนที่เข้ามาเรียนดูดวงกับอาจารย์ด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาได้นะ รายละเอียดการติดต่อสื่อสารอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ กดสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านขวามือนะคะ แล้วก็เข้าไปดูได้นะ แต่ก็จะบอกไว้ข้างหน้าคลิปนี้ด้วยก็ได้นะคะว่าสามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ชื่อช่องเลยนะคะ Nada Tarot ค่ะ N A D A T A R O T นะคะ โอเค <coughs> พลังงานของคุณคนโสดเป็นอย่างไรนะ ช่วงนี้นะ พลังงานของคุณ ว้าว The Magician นะคะ คุณเป็นคนที่โสดฉลาดนะคะ ไม่ใช่โสดแบบ เออ ไม่มีสติ อืม คุณคือคนโสดแบบมีเครื่องหมาย Infinity อยู่บนหัวด้วย ก็คือคุณเป็นคนที่ฉลาด อ่า แบบรู้ที่จะพลิกแพลงนู่นนี่นั่นนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะเลือกใครก็ได้อะไรเงี้ย คุณเป็นคนโสดที่รู้ว่าต้องเลือกใครอะไรยังไงให้เหมาะสมและคู่ควรกันกับคุณ โสดแบบที่ไม่ได้เดือดร้อนด้วยนะคะ รู้จักที่จะแบบ อ่อย รู้จักที่จะแบบเออหยอดหรืออะไรก็ตามแต่นะ สำหรับเรื่องของความรัก ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ แล้วก็เป็นคนโสดที่ก้าวไม้ โอ้ ก็ต้องบอกว่าคุณเจ็บมาเยอะโดนมาแยะจริงๆนะ เคยมีเรื่องที่บาดเจ็บเห็นไหมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ขาเจ็บบ้าง หัวเจ็บบ้าง เจ็บทั้งตัว เจ็บทั้งใจนะ คุณเจอมาแล้วสารพัดทุกรูปแบบ แล้วคุณก็ค่อนข้างจะมีกำแพงนะคะ ให้กับตัวเองสูงทีเดียวนะคะ คือถ้าใครจะเข้ามาขอแค่หนึ่งเดียวเลย แล้วคุณจะรักเขาซื่อสัตย์มั่นคงกับเขาแน่นอนนะ อย่ามาทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดหรือเจ็บใจเสียใจก็แล้วกันนะคะ นั่นคือพลังงานนะ แล้วก็ justice อืม คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมอ่ะ คุณชอบความเท่าเทียมในการคบหากัน ถ้าใครที่เข้ามาเล่นเกมเนี่ย คุณจะถือไพ่เหนือกว่า แล้วคุณก็มีเกมไปเล่นกับเขาด้วยเช่นเดียวกันนะ ใครมาเล่นเกมกับเล่นเกมกับไม่โกงอ่ะ เออ ประมาณนั้นอ่ะ คือคุณค่อนข้างคิดอย่างละเอียดรอบคอบมากๆด้วยนะ ในการที่จะเลือกรักใครสักคนหนึ่ง คนที่เข้ามารักคุณก็ต้องเป็นคนที่คุณรักด้วย เออ ไม่ใช่แค่ เขามารักมาชอบแต่คุณไม่ได้รู้สึกอะไร คุณก็ไม่เอา หรือคุณไปรักไปชอบใคร แล้วเขาแบบเออดูไม่เหมาะสมไม่คู่ควรหรือไม่ได้รักคุณ หรือไม่ได้น่ารัก คุณก็ไม่รักอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่ดูแบบ มีชั้นเชิงเป็นของตัวเองนะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ เพราะอะไร เพราะก็เจอมาเยอะเหมือนที่บอกนะ แล้วก็อีกอย่างนึงคุณเป็นคนที่มีความเมตตากรุณามากด้วย เห็นได้จากว่าคุณเป็นคนที่มีแมวอยู่ข้างหน้า เออ ในบรรดาคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ต้อง ก็อาจารย์รู้ว่าคุณน่ะมี มีความใจดี มีความอ่อนโยน มีความอบอุ่นนะคะ แล้วก็รักใครรักจริงนะ เป็นคนตรงไปตรงมา รักความยุติธรรม ไม่ใช่ว่าจะมาแล้วเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณแย่ คุณไม่เอาแน่นอนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อืม คนที่เข้ามานี้ ต้องไม่สร้างความเจ็บปวดให้คุณอีกนะ คุณตั้งป้อมสร้างกำแพงให้กับตัวเองแล้วอะ เออ ถ้ามาทำให้ฉันเจ็บอีก ฉันก็จะจัดการอย่าง ยิ่งยวดเช่นเดียวกันนะ แล้วก็ Four of Wands เนี่ย ก็คือคุณต้องการคนที่เข้ามาแล้วแต่งงานกับคุณด้วยนะ ถ้าไม่แต่งกับฉัน ฉันก็ไม่เอาอะ เออ แล้วไม่ใช่แค่แต่งแล้วจะไม่มีความสุขนะ แต่งกันไปแล้วต้องมีความสุขไง เออ ถ้าคิดว่ามาแล้วไม่ดีก็คือไม่เอา มาแล้วต้องดีเท่านั้น มาแล้วต้องทำให้คุณและคนในครอบครัวคุณรู้สึกอบอุ่นใจ บางคนในที่นี้อาจจะเคยเป็นคนที่เป็นม่ายหรืออะไรมาด้วยก็ได้นะคะ ม่ายแบบโสดในนะปัจจุบันนี้อาจจะโสดมีลูกติดหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณก็เป็นคนที่มีแบบ อืม ความมั่นคงในตัวเองแล้วด้วยอ่ะ เออ โสดแบบมีความมั่นคงในตัวนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องการคนที่มั่นคงด้วยเช่นเดียวกันกับคุณ ถ้าไม่ได้หมายความถึงการแต่งงานก็คือต้องเข้ามาแล้วมีความมั่นคงจริงจังนะคะ แล้วเนี่ยพออาจารย์พูดถึงจริงจัง ไพ่แห่งความจริงจังก็มา Queen Wand เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ เอ่อ ดูซีเรียสหน่อยกับเรื่องของความรักนะ ถ้าใครที่เข้ามาเล่นๆคบหากันแบบชิล feel joy แบบคบไปวันๆนี่คือคุณไม่เอาแน่นอนมาแล้วต้องรักคุณต้องรักแบบ love me love my dog ต้องรักสัตว์เลี้ยงฉันด้วย ต้องรักลูกฉันด้วย ต้องแบบว่าเอาจริงเอาจังตั้งใจ และไม่มีใครตั้งใจที่จะคบคุณเพียงคนเดียวนะคะ เออ คุณค่อนข้างจะซีเรียสจริงจังมากๆนะคะ อืม อ่ะ อันนี้ก็คือพลังงานของคุณนะ คนโสดนะ ก็อย่างที่บอกว่าคุณเจอมาแล้วทุกรูปแบบของความสัมพันธ์ อ่ะ ดูว่า แล้วในเบื้องลึกต่อไปนะ ในความสัมพันธ์นะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคนโสดบ้าง โสดเนี่ยจะมีใครเข้ามาไหม หรือมีอยู่แล้วไหม หรืออย่างไรเช่นไรนะ อืม ไพ่สี่ดาบ ก็ต้องบอกว่าคุณอยู่ในช่วงพัก อืม พักเพื่อให้จิตใจมันหายจากอาการบาดเจ็บ ทดเวลาบาดเจ็บอยู่ในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วอย่างไรอีก อืม แปดเหรียญ เหมือนคุณน่ะ อยู่ในช่วงของการขยันทำมาหากิน ช่วงนี้คุณก็ไปเรื่อยๆของคุณนะ ไม่ได้มีความแบบว่าเร่งร้อนเร่งรีบอะไรหรอก คือถ้ายังไม่มีใครฉันก็จะไปเรื่อยๆอย่างนี้ ฉันก็ยังได้อยู่กับชีวิตของฉันน่ะ อืม แล้วยังไงอีก อืม Four of Cup คุณไม่ได้เลือกหรือคบใครง่ายๆนะ เออ ไม่ได้คบใครง่ายๆ คือถ้าเข้ามาแล้วไม่ได้ดีจริงก็ไม่เอาเหมือนที่บอกอะ เนี่ยมีคนมาหยิบยื่นความรักให้คุณเยอะแยะมากมายเลยอะ มีตัวเลือกมีช้อยมีอะไรมาเยอะแยะ แต่คุณอะหันหลังให้กับถ้วยแล้วเห็นไหมคุณหันหลังให้ความรักอะ เพราะคุณต้องการรักที่ดีเด่นจริงๆ เห็นไหมมันเป็นถ้วยที่แบบมีปีกด้วยอะ เนี่ยถ้วยที่วางอยู่เนี่ย ถึงแม้มันจะมีความสวยสดงดงาม แต่ถ้าคุณไม่เลือกไม่ชอบคุณก็ไม่เอา แต่คุณต้องการคนที่แบบสูงส่ง หรือคนที่แบบมาทำให้ชีวิตคุณแบบขึ้นที่สูงอะ คือถ้าไม่ขึ้นที่สูงก็ไม่เอาเหมือนที่บอก คนมาหยิบยื่นให้เยอะค่ะ คนมาจีบเยอะ คนมาชอบเยอะ แต่เล่นองค์ทรงเครื่อง คือเราก็เล่นตัวนิดนึงเนาะ ด้วยความเป็นโสดที่เลอค่าของเราอะไรประมาณนี้ นะ เนี่ย อืม สามเหรียญ เออ ช่วงเนี้ยคุณอาจจะมีคนเข้ามารักมาชอบมาหยิบยื่นความรักให้เยอะ แล้วก็มีการพูดคุยกันเยอะแยะมากมายเลย อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยก็มีนะ เห็นหัวทองนะ เนี่ย หรือคนที่แบบ <laughs> หัวเหม่งหัวล้านอะไรก็มีนะ ที่มาชอบคุณอะ หรือคนที่แบบ อ่า เป็นคนไทยด้วยกันก็มีค่ะ คนชาวต่างชาติก็มี คือคุณมีครบหมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนที่เข้ามาแบบเสนอเข้ามาแบบ เขาเรียกอะไร พรีเซนต์ความเป็นตัวเองว่า เออ ฉันเป็นคนอย่างนี้นะ ฉันทำงานอันนี้นะ ฉันมีความรับผิดชอบนะ ฉันดูดีโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เยอะแยะสารพัดสารพันเลยค่ะ ที่จะเข้ามาพรีเซนต์หรือพูดคุยกับคุณนะ อืม แต่คุณก็ยังไม่เอาอะ ตอนเนี้ย เหมือนยังแบบดูดูอยู่ ยังคุยคุยอยู่ สิบถ้วยก็คือต้องแบบดีกับครอบครัวคุณจริงๆเนี่ย คุณอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกติดอะไรก็ได้ คือต้องมาเข้ามาแล้วทำให้ครอบครัวมีความสุข เอ่อ แล้วก็ต้องเป็นคนที่ยกย่องให้เกียรติครอบครัวคุณด้วย เห็นไหมยกถ้วยขึ้นมา อืม เหนือสิ่งอื่นใดแล้ว ความเป็นครอบครัวการแต่งงานก็สำคัญมากนะ อืม แล้วในบรรดาทั้งหมดที่มาขายขนมจีบคุณเนี่ย คนโสด คุณได้เจอหรือแบบชอบพอหรืออะไรใครบ้างแล้วหรือยังณเวลานี้ โอ้ห้าดาบนะ คนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกแย่เจ็บปวดแทงข้างหลังหรือทำให้คุณเจ็บมีอยู่เหมือนกัน ตอนเนี้ยคุณไม่สนใจเลยคนเหล่านี้นะ แสดงว่าคุณเพิ่งทิ้งไปก็มีนะ ที่เข้ามาแล้วแล้วเลิกไปแล้วก็มีนั่นน่ะ สดสดร้อนร้อนเนี่ยเลิกนะ ไพ่เลิกแน่นอนแฮงแมนคุณก็เลยอยู่นิ่งๆ อยู่กับที่ตอนนี้นะ แล้วแบบเออ มีใครอีกล่ะ อืม มีคนที่คุณกำลังดูอยู่ด้วยนะ เนี่ยคุณกำลังดูความเจริญงอกงามหรือดูความเป็นไปได้ก็ได้ คุณกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ในบรรดาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ในบรรดาแบบเจ็ดคนเนี้ย ที่เข้าเป้าเข้าเกณฑ์น่ะ โห เยอะนะ เจ็ดคนน่ะ เออ ที่เข้า เข้าเป้าเข้าเกณฑ์ เข้า <laughs> อะไรนะ เข้าเป้า เออ ที่ดูดี ที่ดูได้เนี่ย มีสักคนหนึ่งไหมที่แบบ เออ จะถูกต้องตรงใจ คุณก็ กำลังเลือกสรรอยู่ตอนนี้นะ ยังอยู่ในช่วงเลือกเลือกเนี่ย เพราะคุณต้องการคนที่ดีจริงๆ เข้ามาแล้วแบบไม่ใช่มาให้บทเรียน แต่มาให้ความแบบแปลกประหลาดใจนะ คือสิ่งมหัศจรรย์ หรือเป็นปาฏิหาริย์ หรือคนที่แบบ โอ้ เจอกันแล้วแม่งมันใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย ขออนุญาตพูดจาไม่สุภาพนิดนึง ก็คือต้องเป็นคนที่ใช่จริงๆ อ่าน อ่านเขาไปแล้วไม่รู้จักเบื่อ อาจารย์คิดว่าคุณน่าจะเจอคนที่ดีๆแล้วนะเนี่ยพอไพ่บอกไฮโดรแฟนเข้ามา คนนี้เหมือนดูเป็นพ่อพระ เหมือนเป็นคนที่ใจบุญสุนทาน เป็นคนที่จิตใจดี มีศีลธรรมอ่ะ คิดว่าเมื่อเร็วๆนี้นะ คุณน่าจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นคนดี คุณเลือกแล้วเนี่ย แล้วคนที่เลือกอ่ะ ก็คืออาจจะได้ดีที่สุดมาก็ได้ ดูเป็นคนดีอ่ะ อืม เขาคนนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังกับความรักมาเช่นเดียวกัน เคยอกหักค่ะเคยอกหักรัดคุด แล้วก็ อืม คิดกับตัวเองว่าจะไม่มองใครจะไม่เอาแล้วเหมือนกันความรักถ้าหาได้ที่ไม่ดีอะนะ แล้วยังไงอีก อืม Ace of Cups เนี่ยเขาก็เคยเป็นคนที่หันหลังให้ความรักความสัมพันธ์นะ เหมือนเขาเนี่ยนี่คือถ้วยคือความรักนะ แล้วพายเรือไปก็คือเขาอาจจะอยู่ในช่วงพักเหมือนคุณก็ได้ ที่แบบเออขอให้มันแบบ ทำใจได้ก่อนนะ ตอนนี้อาจจะยังทำใจได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้อีกนิดนึง ถ้าเขาได้กำลังเรียนรู้ดูใจกับคุณอยู่ตอนนี้คุณสองคนก็อาจจะอยู่ในโมเมนต์เดียวกันว่ากลัวว่าจะต้องแบบเจอกับรักที่ไม่ดีเหมือนเช่นเคย หรือกลัวรักที่มีสามเศร้าอีก คุณต้องการคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณแบบคองเกรสได้สบายใจได้อะไรอย่างนี้ อืม ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่คุณอาจจะยังไม่ได้เจอกันก็ได้นะคะ คุณต้องการที่จะเจอกันกับเขา เออ และอาจจะยังไม่ได้เจอตัวจริงกัน อาจจะได้แค่สื่อสารกันผ่านทางโซเชียลก็ได้นะ เขาอาจจะอยู่ไกลกันกับคุณ หรือถ้าอยู่ใกล้กันก็คือยังไม่ได้เจอกัน เพราะต่างคนต่างก็มุ่งมั่นการทำงานที่ค่อนข้างหนักสิบไม้เนี่ยก็คือการแบกงานนั่นแหละ แบกภาระหรือการที่ยังมีเรื่องต้องคิดต้องทำอีกเยอะแยะเลย โดยเฉพาะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานนะ อยู่ในช่วงของการที่คุณยังไม่ได้เจอกัน แต่คุณอาจจะได้เจอกันเร็วๆนี้ก็ได้ รอให้งานแบบ เอ่อ รอให้งานแบบนิ่งก่อน หรือรอให้งานน้อยก่อนเนี่ย เขาจะมาหาคุณที่บ้านน่ะ มันอาจจะยังไกลกันอยู่เนี่ย เห็นไหมคะ กว่าจะเดินทางมาถึงบ้านเนี่ย สิบเหรียญ เอ่อ เขาก็รู้สึกมั่นคงในความรู้สึกกับคุณแล้วแหละตอนเนี้ย แล้วก็รอเวลาที่จะได้มาเจอมาหาคุณที่บ้าน อืม หรือใครก็ได้ในที่นี้ทั้งสองคนน่ะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยกำลังจะมาหากันและกันก็ได้ นี่นะคะ สเตรงจะมาเพื่อใกล้ชิด จะมาเพื่อเรียนรู้ดูใจนะคะ จะมาสกินชิปแบบเออมาสร้างความอบอุ่นให้แก่กันและกันก็ได้ ซึ่งเขาคนนี้ดูเหมือนกับว่าเขาจะยอมคุณทุกอย่างนะ มาแล้วก็คือคุณสบายใจได้เลยว่าเขาจะอยู่ในโอวาทคุณเห็นไหมสิงโตดุร้ายเนาะ แต่ผู้หญิงคนนี้แบบว่าลูบหัวลูบหางเกาคางอะไรได้หมดอ่ะ อืม เพราะนั้นเนี่ยเขาอะตั้งใจจะมาหาคุณและจะมาใกล้ชิดคุณ แล้วเขาก็ยอมคุณทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเนี่ย เนี่ยคุณเซนได้คุณรู้อยู่ในจิตสัมผัสในความรู้สึกของคุณ คุณและเขาอาจจะมีพลังของความแบบจิตสัมผัสหรือสามารถสื่อสารถึงกันได้ แม้จะไม่ได้พบได้เจอกันก็ได้นะ ดูเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณน่ะ เออ มันสามารถสื่อใจถึงใจกันได้เนี่ย สามดาบ ก็คือจะสื่อถึงกันได้ว่าตอนนี้เออเขารู้สึกคิดถึง เขารู้สึกเจ็บปวด เขารู้สึกอะไรยังไง คือเขารู้สึกยังไง คุณก็จะรู้สึกอย่างนั้นน่ะ มันสามารถสื่อสารถึงกันได้นะคะ เนี่ย บางครั้งคิดถึงกันมาก มีความโหยหากันมาก จนชนิดที่ต้องทำสมาธิกันเลยทีเดียวนะ เก้าถ้วย หรือบางทีก็มีเรื่องที่ทะเลาะกันในระหว่างทางในระหว่างนี้ จนทำให้รู้สึกเจ็บปวดใจ แล้วต้องมานั่งแบบฝึกความอดทนหรือแบบสงบจิตสงบใจเพื่อที่จะไม่ให้คิดฟุ้งซ่านอะไรด้วยก็ได้นะ แล้วก็เด็กถือถ้วยเนี่ย บางทีคุณและเขาอ่ะอาจจะได้แสดงออกต่อกันน้อยไง คือเมื่อมีอีโก้อ่ะ คือในความรักครั้งนี้มันก็มีอีโก้ด้วย มันก็มีการแบบไม่ได้เจอกัน แล้วก็ได้แบบแสดงออกต่อกันน้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเวลานี้นะ การติดต่อสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญเห็นไหมคะ เทน้ำจากถ้วยหนึ่งไปถ้วยหนึ่งนี่ก็คือการสื่อสารการติดต่อทางผ่านทางโซเชียล คุณอาจจะติดต่อกันแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังครึ่งครึ่งกลางๆคาราคาซังยังไม่รู้ว่าเออ ต่างฝ่ายต่างคิดและรู้สึกต่อกันอย่างไร ต่างฝ่ายต่างก็อาจจะประคองประคองความสัมพันธ์นี้ไป หรือมันมีความไปไปกลับกลับกันในความรู้สึกระหว่างคุณและเขาก็ได้ คือความสัมพันธ์ตอนนี้ยังไม่แน่ไม่นอนด้วยก็ได้นะ ยังเป็นแบบลูกผีลูกคนอยู่ ก็คือยังไม่มั่นคงสักเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ได้เจอกัน อืม คุณยังต้องเรียนรู้ดูใจไปอีกค่อนข้างเยอะในเวลานี้นะ นี่มีความเป็นคู่ขึ้นแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่าระหว่างคุณและและเขาอ่ะมันเป็นคู่กันจริงๆค่ะ ตอนนี้คุณกำลังคบเรียนรู้ดูใจหรือศึกษาใครอยู่คะคนโสด เขาคนนี้เป็นคู่ของคุณจริงๆนะ มันมีความเป็นคู่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนรู้ดูใจกันไปเลยค่ะ นี้เห็นด้วยและสนับสนุนนะไพ่ The Emperor ก็พยายามแสดงออกความรักกันแบบพอดีพอดีนะคะ อย่าแบบมีเรื่องอะไรต้องแบบขัดแย้งกันให้เยอะแยะมากมาย ควรจะสื่อสารกันให้ดีนะ อย่าขัดแย้ง อย่าทะเลาะ อย่าตีกันเด็ดขาดเนี่ย ไพ่เขาบอกมันมีโอกาสแล้วเนี่ย คือถ้าคุณหยิบยื่นโอกาสมา เขาก็พร้อมจะรับน้ำจิตน้ำใสใจจริงจากคุณเช่นเดียวกันนะ ขอเพียงแค่คุณทั้งคู่ส่งใจถึงใจ ถ้าไม่ได้เจอกัน ก็ส่งใจส่งจิตอะไรหากันนะ ให้อภัย ให้โอกาส ให้ความหวัง เอ่อ มีเมตตาจิต มีความใจดี รู้จักที่จะแบบให้กันทั้งสองฝ่าย ให้ความรักที่เท่าเทียมอ่ะ ก็จะยิ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆ นี่แหละค่ะ จะคือคนคำตอบสำหรับคนโสด เดี๋ยวคุณจะได้เห็นช่องทางนะ ได้เห็นลู่ทาง ได้เห็นคำตอบจากเขาว่า เออ สรุปแล้วคุณทั้งคู่จะไปกันยังไง มันอาจจะมีความช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าเต่ามันมีอยู่นะ กว่าคุณจะรู้ กว่าคุณจะได้เห็นว่า เออ เขาคือคนที่ใช่จริงๆ คือคุณอาจจะยังต้องศึกษาเรียนรู้ดูใจกันไปอีกสักพักหนึ่ง แต่ก็สรุปให้ได้เลยว่าคำตอบก็คือคนที่คุณคบหาเรียนรู้ดูใจอยู่นั้นนะ เขามีความเป็นคู่กับคุณสูงมาก และเขาก็เป็นคู่ของคุณนั่นแหละนะคะ ไพ่บอกอย่างนี้นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะใช้ไพ่ Oracle สำรับนี้นะคะ ในการบอกกล่าวคุณสักนิดนึงว่าที่อาจารย์แบบพูดมาสำหรับคนโสดเนี่ย มันใช่จริงแท้หรือไม่ ว้าว เป็นคู่กันจริงๆอ่ะ คุณเห็นไหมคะ มีนกฮูกสองตัวเนี่ย นะ ดีโอนนะคะ ไพ่ของนกฮูกเนี่ย เนี่ยการสื่อสารเห็นไหม เพราะฉะนั้นคุณต้องมีการสื่อสื่อสารกันเพื่อให้ต่างฝ่ายต่างได้รู้ได้เห็นในความรู้สึกของคุณนะ เออ คุณอาจจะได้แบบมีการเดินทางมาหากันและกันนะ จะมีการแบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในเรื่องของการจับคู่คู่รักมุมมองการเปิดใจการใช้ใจสื่อถึงใจเหมือนที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้นะคะ ให้มีความมีเหตุและมีผลนะคะ ในการที่จะคบหากันเนี่ย เพราะฉะนั้นโอ้เลิศเลิศเลิศค่ะ The Ship เนี่ยเรื่องของการเดินทางการไปมาหาสู่ด้วยเมื่อกี้เรื่องการสื่อสารนะเพราะฉะนั้น The Ship จะมีการเดินทางมาหากันแหละเนี่ยการเดินทางการที่จะต้องรออะไรอย่างเงี้ยการที่แบบมันมีเรื่องของระยะทางระยะเวลาการเปลี่ยนผ่านการแบบติดต่อกันอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคู่รักของคุณหรือถ้าไม่ต่างชาติก็ต่างท้องที่ต่างถิ่นกันแน่นอนเมื่อไหร่ที่มาถึงวันหยุดคุณถึงจะได้มาเจอกันอะไรเงี้ยมันจะมีสถานการณ์ที่คุณจะได้เดินทางมาหากันนะสำหรับคู่ของคนโสดในครั้งนี้นะมีความห่างไกล The Mountain มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหามีภูผาภูเขาที่สูงชันขวางกั้นอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ เอ่อแต่มันก็จะมีความมั่นคงแข็งแกร่งนะคะถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะฝ่าปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ไปได้แล้วนะทุกอย่างมันก็จะเอ่อสามารถผ่านไปได้นะเชื่อเถอะว่ามันจะมีความผ่านไปได้แม้จะมีมรสุมคลื่นลมหรืออะไรอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นเนี่ย The Grave นะคะ อาร์ ไอ พี ก็คือมันจะมีการแบบ ความเปลี่ยนแปลงอ่ะการที่มันจะมีการสิ้นสุดการรอคอยนะมันจะมีการสิ้นสุดการรอคอยถ้าหากว่าคุณยังไกลกันอยู่เพราะใจของคุณทั้งคู่มันมีความโหยหามันมีความรักให้ต่อกันและกันอย่างแบบ มีความบริสุทธิ์ใจนะคะเพราะนั้นอย่าเศร้าหมองหรือเศร้าใจไปนะคะเขาและคุณยังมีชีวิตอยู่ที่จะได้เจอกันหรือเรียนรู้กันไปนู่นแหละจนตายจากกันไปข้างหนึ่งนะคะเพราะนั้นก็คือตอนนี้ก็อย่าเศร้าหมองนะปัญหาอุปสรรคมันมีแต่คุณจะได้เจอกับสุภาพบุรุษนะ The Gentleman เนี่ยเขาถือดอกไม้มาจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุภาพบุรุษคนนี้เนี่ยคนที่เป็นแบบทั้งคู่รักเป็นคู่หูเป็นชายคนที่สนิทกับคุณหรือคนที่คุณกำลังคบหาเนี่ยเขาจะเป็นเพื่อนชายแบบคนที่มีความเป็นมืออาชีพด้วยนะคะแล้วเขาจะมีสติเขาจะมีพลังงานของความสร้างสรรค์นะเขาไม่ทิ้งคุณไปแน่นอนนะคนคนนี้นะคุณจะได้เจอเขาแน่ๆคนที่เป็นสุภาพบุรุษหรือคนที่เป็นสุภาพสตรีก็ได้ถ้าหากคุณคนดูเป็นผู้ชายเนาะเพราะนั้นก็ให้รับพลังงานดีๆบวกๆนี้ไปนะคุณได้เจอคนที่ใช่คนที่เป็นคู่แท้แน่ๆระหว่างทางมันมีปัญหาอุปสรรคอาจจะคือจากการเดินทางหรือระยะเวลาที่จะได้คบหากันหรืออะไรกันก็แล้วแต่แต่ให้เชื่อเถอะว่าคุณจะได้ใช้ชีวิตกับคนนี้ไปจนนู่นแหละตราบนานเท่านานนะคะโอเคก็ประมาณนี้เลยค่ะขอให้รับพลังงานดีๆบวกๆนี้ไปนะคะแล้วก็ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่ออาจารย์มาได้รายละเอียดการติดต่อสื่อสารนะคะอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะหรือแอด ไอ ดี ไลน์มาที่ Nada Tarot ค่ะอาจารย์ยินดีนะคะทั้งดูดวงส่วนตัวแล้วก็เรียนดูดวงกับอาจารย์ด้วยวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย